รู้ไหมทุกคนว่าปู้เล่นเกมเนี้ยปู้ เร่งความสว่างแบบสุดขีดกลัวทุกคนมองไม่เห็นไม่ใช่ว่าปู้กลัวแต่ ปู้กลัวทุกคนมองไม่เห็นก็เท่านั้นแหละ อันว้า เอ๊ะอาทิตย์ที่แล้วเราเจอกันแล้วนี่ <laughs> อาทิตย์ที่แล้วเราเจอกันแล้วนี่นา เอ๊ะทำไมยังตกใจอยู่นะ ลาพี่เน่ ลาพี่เน่ทำไมยังตกใจกันอยู่นะ <laughs> ว้า
Who's down there? You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live.
ฮะ อย่ามายุ่งกับปูเลย เย้
Surprise!
หมอฆ่าปูฉีดยาให้ปูตายเถอะหมอ
Nope.
Hey, nobody likes a quitter.
ไม่เห็นได้ยังไงกันนะ โอเคมาเลย ไม่เห็นได้ไง พอ เลิกคุย ไม่เล่นด้วยแล้ว รี